เอาละครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา สุ่มไข่ครับผม สุ่มไข่แล้วก็มาดูอัปเดตของสัปดาห์นี้กันสักหน่อย <coughs> สัปดาห์นี้ไข่ไว้ไหนเปิดไข่ไว้ไหนมาก่อนปึ๊บ ไข่ไว้ไหนโปรใช้จ่ายโปรสเปน กิจกรรม Dungeon Run ปึ๊บ <coughs> ไข่ไว้ไหนก็จะมี หมวกตีบอสโล่ตีบอส ปากตีไก หัวคาริสเบิร์กเนี่ยเป็นของคลิครับแล้วก็มีเป็น ฮูดคลิ หูไฟ แต่สิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดไม่ใช่ของข้างบนครับ เป็น Shadow คอสคลิครับผม Shadow คลิ สองส่วน แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็กระโปก กระโหลกกระลาหมดเลยครับ SSR มันดูหวังสูงเกินไป SSR ก็อยากได้เป็นปากอันนี้แล้วกัน ไม่มั่นใจว่าราคาเท่าไหร่ แต่น่าสนใจอยู่นี่ครับความสามารถคร่าวๆเอา stat 1ตีบอสแดงขึ้นใส่คู่กับโล่ปากตีไกล หมวกคิ ใส่บวกเกียรติก็จะเป็นคิ10คิดำ8เบากว่าหูแมวนิดนึงแต่ไม่ต้องเปลืองช่อง ส่วนประดับ โล่ตีบอสครับผม หมวกคิ10หูไฟ ไฟโบแบช เพียสแมกนัมเบส 2% กิแกนเหรอ อ่านว่าอะไรวะ กีกันติกชาโดว์เหรอ สวมใส่ไอเทมดังกล่าวคู่นี้บวก 5% ตีขนาดเล็กครับก็เฉยๆสำหรับผมไม่น่าสนใจเท่าไหร่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับผม บวก7คิ2ส่วน Shadow รองเท้ากับ Shadow โล่นะ ฟรี5ทุกๆ2ครับอัปเกรดฟรีบวก1ถ้าบวก7ก็ ฟรี3บวก5เป็น8ฟรี8คิ2ครับถ้าบวก7ผลอัปเกรดรวมก็จะเอามาเป็น damage สมมุติว่าใส่บวก15รวมกันบวก15 damage ก็เพิ่มมา15ครับตึงจัด ส่วน Shadow โลก็ คี5การอัปเกรด2ขั้นคีบวก1 3เป็น8คีแดม1แล้วก็มีโปรใช้จ่ายรอบนี้ก็จะเป็นพวก ปีกขาวแล้วครับ ปีกขาวคู่กับปากโป่ง โปลิงแองเจลิงดิบอลลูน ตี10แล้วก็เหมือนจะมีเป็นบอลลูนหลายแบบแล้วครับ อันนี้ก็ กายภาพเวท demon 1เปอร์ถ้าใส่ก็จะเป็น demon 4อันนี้ AD ฮิต5 ATK 5 Strict Weapon level 1โจมตีกายภาพ ไม่รู้ว่าติดบ่อยแค่ไหนต้องไปลอง ก็อาจจะใช้ดีก็ได้นะ แต่ยังไม่ได้ลองเลย เพราะผมยังทำโปรโมชั่นไม่ถึงครับ อันนี้เป็นโปลิงบอลลูน ธรรมดา ATK 1คิดว่าใส่ไอถ้าจะเอาแรงสุดน่าจะเป็นปากอันนี้นะครับ ATK 10 คี3ได้คีมาด้วยวะ ASPD 1 Max HP 200 ส่วน Dungeon Run Event ก็คือส่วนมากมันก็จะมีเงื่อนไขการลง dungeon นิดๆหน่อยๆ ลงไปแล้วได้ของครับ เนี่ยตามนี้เลย ลง100ชั้นได้250 Tower ไทย 250 นี่ ตัว NPC ก็จะอยู่ตรงพันเทล่าครับผม เดินลงมาจากตรงกลาง อ๋อ ลง100ชั้นแค่ชั้น50ก็จะได้ของแล้ว นี่ รางวัล นี่ครับผม ถ้า TOT ลงถึงชั้น50ก็จะได้250ใบเบ ถ้าลงโกดพาเลตผ่านก็จะได้ไข่แรครับ ซาร่าได้ HE 2 อัน100ชั้นก็นี่แหละครับ50ชั้นขึ้นไปได้250ใบเบ ก็ คร่าวๆ แล้วก็มี NPC ที่จะมาผ่านเงิน M ออกจากเซิร์ฟ ผ่านโอลิผ่านอีลู ก็สิ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ เป็นอีลูกับโอลิ20 ครั้งต่อ ID อันนี้ผมก็บริจาคเรียบร้อยนะ ได้มา ก็ได้ประมาณ 6,200 คำนวณเอาเองครับ ส่วนที่หน้าแรกก็จะเป็นใบยิม ใบยิมก็น่าสนใจ อย่างอื่นผมว่าก็ ถ้าน่าสนใจอันก็คือ Bubble Gum HE อันนี้ก็น่าสนใจ เพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้ครับ ส่วนมากมันให้มาจะติด ID เนี่ยมี 3-4 อย่างเนี่ยที่แรกๆแล้วรู้สึกว่าโอเคไป ต่อไปเราไปลง 99 อัน ผมเปิดแค่100ฟองนะ รอบที่แล้วผมขาดทุนยับเลย แค่นี้แหละ เดี๋ยวให้มันถึง อันนี้ดีกว่าโปรใช้จ่าย ขออนุญาตดูโปรใช้จ่ายแป๊บนึงครับผม โปรใช้จ่าย <coughs> เหมือนจะขาดอยู่ 3,000 มูลครับ เดี๋ยวผมซื้อให้ครบก่อน เดี๋ยวมันจะได้สุ่มเลย 3,000 โอ้ย 3,000 มูลก็12 ฟอง โอเค น่าจะคร่าวๆประมาณนี้ ขออนุญาตรับโปรใช้จ่ายด้วยเลยละกัน ปุ๊บปั๊บ ตอนนี้พอยต์มันราคาถูกเกินไปครับที่จะขายทำใจไม่ได้จริงๆ ก็จะอาจจะมีสุ่มไข่แร หรือเปล่า มา โปรสเปนกันเลย Monster Balloon Box น่าสนใจนะ ปึ๊บ Small Mana เก็บไว้ก่อน ผมว่าเราไปวันนี้เราไปเปิดเมืองแมวดีกว่า ไข่แมวไข่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ กระป๋อง ผมชอบเมืองนี้เป็นพิเศษไม่รู้เหมือนกัน1 2 3 4 5มาแล้ว เหมือนจะไม่ใช่5เพราะกูรูดมาโคไปเมื่อกี้โอเค ได้คาริสเบิร์ดมาก็ ได้อยู่1 2 3 4 5โอ้คลิ7คลิ10คลิแดม5น่าจะมีคนใช้อยู่นะ1 2 3 4 5นับแบบทหารนับ2 3 4 5เลทูดหมวกกระโปรงคี10ระดับ tier 4คาริสเบิร์ด tier 5คาริสเบิร์ด tier 5แปลว่ามันจะมี off attack speed 2ช่องได้อยู่
มีมหาลัยอะไรอย่างนั้นนะมีแต่ราชภัฏ
ราชพัฒ ราชเพ เปิดใครไหนวะเปิดเมืองไหนวะไอชาโดออกบ่อยไอสลิกเปิดเมืองไหนมา
ใช่ราชภัฏคลองเตย
ผม
เนี่ย
ถ้าผมเปิดประจำผมเปิดที่มันเตอร์เลสอะไม่รู้อะแล้วแต่
เอ้ยไปแล้วไปแล้วเจอกันครับ
มันเตอร์เลสเหรอได้มาเยอะไหม ผมเปิดมาเกือบ20-30 ฟองก็ยังไม่ได้เลยเนี่ยไอในชาโดอ่ะ
กดทีละสองใบอ่ะตึกตึก
1 2
ตึกตึก
1 2 1 2
ปลาทูเหรอ เฮ้ยมาเนี่ย
โอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่นี้1 2 1 2 1 2นับแบบทหาร1 2 1 2
กลัวไม่ใช่ละจาน
ไอ้เฮ้ย กูเละปะเนี่ยกูแค่ ชาโดเองนะเว้ยโอ้1 2 1 2ไอ้สัตว์
กลัวไม่ใช่ละ
นับแบบทหารนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 13 14 15 16มาแล้วเว้ย 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30เช็คผลประกอบการไง
มาว่ะ มาอีกว่ะ เฮ้ยมาสองว่ะ
โลนี่อันละประมาณ30 ออน มาอันเดียวไอ้
ใช่ รองเท้าว่า25อ่ะ
เลทูตอะไรนี่ขายออกไหม
น่าจะได้ขายได้นะแต่ไม่ต้องดูราคาให้
ประมาณ 78อ่ะ
เพราะว่ามันชี้สิบเลยนะเว้ย
เลทูตขายได้เหรอ
ใช่ 78อ่ะ
78คือ
ประมาณ78ออน
โอ้โห
10 ออน มีคนขาย10
แต่
ออน
ใช่มันมี
ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> แต่ที่ออกอะ78 ออนเลยดิ
แล้วไอ้หน้ากาก อันเนี้ยหน้ากากนางแมวเนี่ย
ย่อย
ย่อย
Helm of
เออ
Darkness
ออฟดาร์กเนต
5 ออนไอ้เหี้ย ไปต่อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 16 16 17 18 19 20 21 13 24 25 26ไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยผมไม่ได้เลดบูทเลยนะไม่ ได้เลดบูท
กูนับจนจะหมดแล้วไม่เห็นมีไอ้นี่มาเลยวะชาโดว์อ่ะ
บอกแล้วมันไม่ใช่
แม่ ไอ้เลทูที่สรุปว่าเราเอาไปขายหรือว่าเรายังไงดีวะ
ขายได้10ออน
จะขายให้แหละไปย่อยไม่ผมหรอก
ไอ้
10 คนก็ได้
หน้ากากนางแมวย่อยอย่างเดียวเนาะเลทู
ใช่
หัวงู ทำไมแลกมาแล้วได้ไข่แค่นี้วะเนี่ยช่างแม่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21โอ้โหกูนับไม่หยุดมึงออกให้กูชิ้นเดียว
จริงๆไอ้ Shadow อันนี้แม่งเรทเท่ากันกับอันนั้นนะ
ทราบพอจะทราบอยู่ครับ
แต่
อันนี้ผมพอ
ผมได้อันเดียวอ่ะ100ใบอ่ะ
โอ้โห
เต้ยแม่งได้แบบห้าอันอ่ะไอ้เหี้ย
ถ้าออกไอ้เหี้ยคิติคอนมากูก็รวยเละละ
เออ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เจ๊งเหี้ย
จริงๆมันต้องเป็นที่ดิคอลด้วย
เอ้ยยังเหลืออยู่ความหวังอยู่
ไอ้เหี้ยของ SSR เหี้ยไม่เคยออกให้กูแม่งกูหมั่นไส้แล้วอ่ะ
ใจเย็นดิใจเย็น
เกมส้นตีน
ใจเย็นดิจ่า
มึงให้กูใจเย็นอะไรวะกูเปิดไม่เคยได้ SSR เลยเนี่ย
ย่อยทิ้งซะ
โอ้โห 1 2 3 4 5 6โอ้โห
สามออนอ่ะ ไอ้กีก้าอะไรเมื่อกี้ไอ้สร้อยกีก้า
กีก้ามันย่อยได้เหรอ
เออชาโดย่อยไม่ได้ปะ
ไม่ได้
สามออนอ่ะ
เอาไปผสมอ่ะห้าอันอะ
โอ้โหเสียตังค์อีกเอาตังค์ไปโยนไอ้เหี้ยขยะเอาขยะไปรวมกันแล้วก็เพื่อได้ขยะอีกอันนึง ถ้าจะคุ้มก็คือกูต้องตี2ชิ้นนี้ติดอะเท่านั้นอะบวก7อะ
อืม แต่มันไม่ยากนี่
ถูกปะ
บวก0 30บวก7ก็ประมาณ80 70แหละ
เฮ้ย
ไหนดูดิ
ราคาพอๆกันกับ
พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
Shadow หมดเลยสามชิ้น
เราก็แค่ใจเย็นแล้วก็ค่อยๆกดไปทีละ1คลิก
แต่มีดวงอยู่แล้วดีบวกอะบวกเก้านั้นติดชิว
สั่ง เอานี้อันไหนแพงสุดเอาอันนี้ก่อนนะอันนี้ถูกสุด
บวกเจ็ด บวกเจ็ดคาลิเบิร์กตอนเนี้ยมันอยู่29ออน
ๆอ่า
หืม
แต่ถ้าบวกเจ็ดอ่ะ
อ๋อ
30ออน
อะไรมึงมั่วแล้ว 6 7 30 ก้อนเลย
อะไรพวก 29ว่า 30ก้อนนี่แหละเดี๋ยวกูฟันศอกให้
บวกเจ็ด
1
80ออน80ออน
เออ
2
โทษทีโทษที
3 4 5 6
เฮ้ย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 ไหลไปเปล่า
ก็ไม่ยากนี่ <laughs> ก็ไม่ยากนี่
5 4 5 6
เนี่ยแหละเหมือนผมเลยสัตว์ขึ้นหกไม่ได้ไอ้สัตว์
เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน1 2 3 4 5 4 5 6
มา
เอ้ย
เออ ไอ้สัตว์ขึ้นได้เฉย
7
เจ็ดไปหนึ่ง
1เก็บงาน
สวย
ไปหนึ่ง
1 5 6
เฮ้ยมา
เอ้ย
จำไม่ได้จำไม่ได้ เหล็กมันร้อนก็จริงแต่มันจำไม่ได้5
อยาก
5ก่อน อีรู้ไม่พอแน่เลยวะ
โลโล
1
พิสูจน์ได้
2
ยกยกให้พีซี
1 โอ้ จังหวะนี้แหละรัวเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยสามทีสัตว์
ไอ้สัตว์
ไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
สยองว่ะ
ไอ้สัตว์
แต่ถือว่ามันถือว่าไอ้นี่อยู่นะ
ไอ้สัตว์ตังเหลือ 1,600เลยเหี้ยเจอช็อตเมื่อกี้ไป
ดวงแข็งจัดไอ้สัตว์แม่งไม่แดงเลยอะ
ไอ้เหี้ยสยองสัตว์
ได้ ไอ้สัตว์กูไม่คิดมันจะแตกรัวขนาดนั้นนะไอ้ปัญญาอ่อน
สามรอบอ่ะ
3
อันนี้เจ๊งสามตัวพร้อมกันไหนสัตว์
4 5 6
เฮ้ยไหลยาวอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
easy มาฟังว่ะ
7
easy มาฟังว่ะ
เกิน ไอ้สัตว์70%ยังไม่
3ก้อน6แดง
เอ้า
สัตว์ ไปลูก6 5 600,000เลยเหรอวะ สัตว์6
มีกินแล้วนะ
5 6
สัตว์ขึ้นยากที่หาย้หก
โอ สัตว์เย็ดแม่5 6
เหี้ยหกกี่รอบแล้วเนี่ย
สัตว์ อันนี้นี่ดูกาก
อ่ะ2 เม็ด
โอ้ 2 เมตรพอดีเลย
2 เม็ดพอดีเหมา
ห้าหก
เฮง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 เอาแบงค์ร้อยมาตบเอาแบงค์ร้อยมาตบ
<laughs>
เฮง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 5 6
เออของจริง
โอ้โหเย็ดแม่กูถามจริงเหอะพ้องตายไง
เอ้ย
ทีละ2 เม็ด5 6นับตลอด
ห้าหกห้าหก
นับตลอดนับตลอด
นับตลอดนับ5
ห้า
6
หก
มาแล้วไอ้สัตว์
โอ้โห
แม่ 40%ยากอย่างวะ
ไป
กูรู้แล้ววิธีแก้ เอาบวก5ก่อนขึ้น5ก่อน5
ไอ้เหี้ย
อ่า
6
เฮ้ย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 
เอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมั่วแล้ว
ไอ้เหี้ย
บุมบาม
มั่วแล้วเหี้ยไอ้สัตว์
สัตว์เย็ดแม่กูหลอนหมดแล้วตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ย เอ้าเมื่อกี้ บวกห้าไอ้เหี้ยอะไรวะหน้า
ไอ้เหี้ยบุมบามบุมบามอ่ะ
สัตว์ 90%
มึงบ้าเหี้ยอะไรมึงบอกมันเถอะมึงบอกกูได้ไง ไอ้เหี้ย
เย็นเย็น
มึงบ้าปะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
มึงเกินไป หมดตัวแล้วสัตว์เดี๋ยว200,000เย็ดแม่ ไอ้เหี้ยบวก5ขึ้นบวก6กูใช้โอริเทพกูแตก แล้วกูเสียไปกดเร็วไปเป็นบวก5 เครียดว่ะ
นี่ไงซื้อลุยนี่ก็ได้ลุยนี่ก็ถูก
ไหนเร็วอยู่ไหน
ด้านล่างด้านล่าง
ร้านมึงไหมเนี่ย
ไม่ใช่
130,000ไหมนะ
หาดูดีๆดิมันก็มีถูกๆแถวเนี้ยซ้ายมืออ่ะ
เฮ้ยโอ้ยสัตว์10 ก้อนแม่งเลยแล้วกัน
อีรูเล็กอ่ะ
โมโหละ
แย่ตั้งแต่ใช้อีรูบวกห้าแล้วไอ้เหี้ย
300 กว่าเมตร
แย่ว่ะ
แย่จัด
5
เฮ้ย
4นี่แหละจังหวะนี้เทอร์โบติด5 6
ไอ้สัตว์
มึงบ้าปะเนี่ย
หกยากอย่างวะ
มึงบ้าปะเนี่ยเกม
ไอ้เหี้ยหลอดแดกอีรู
5 6
ครั้งที่100แล้วมั้งไอ้สัตว์
เอา
เอ้ย
ไปเอิญไอ้สัตว์เย็ดแม่อยากมีครั้งที่สองนะ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
สัตว์เนี่ย เฮีย เอาเฮียนี่ย่อยเลยแล้วกัน5 ใบ
กึบเลยว่ะ
นับแบบทหารนับ1
เดี๋ยวนะ
2 3 4 5 อุ้ย
ไม่รู้ได้รู้คืนเฮ้ยสัตว์
เฮ้ยได้
เย็ดแม่
บอกเม็ด
คืนอ่ะได้คืน
เฮ้ย
มันต้องงี้น้อง
อ่ะ
สัตว์ให้กูคืนบ้าง
ไอ้เหี้ยได้คืนอ่ะ
มึงล่อกูหมดไอดีเลยอ่ะไอ้เหี้ยเงินทงเงินเหี้ยอะไรอ่ะ
อีห้าบอกอีรูสองเกิน
เหี้ยเกิน ดีใจชิบหายอันนี้ชิ้นละเท่าไหร่60ใช่ปะ
เย้ ใช่
120
65
แล้วกูได้อะไรอีกวะที่มันรู้สึกว่ากูไม่ขาดทุนอ่ะ
เลดฮูดไง
ฮูด
เลดฮูดสามชิ้น
เฮียนี่อะไร
ชิ้นละ10
มันย่อยได้อ่ะละเท่าไหร่วะ
โอ้ย
เลดฮูด
ไม่รู้
น่าจะสองสามเลยมั้ง
ไอ้เหี้ยอันนี้คือได้ประมาณอ่ะ150กลมๆมันก็ต้อง
อ๋อได้อีกหนึ่งกึบว่ะได้หนึ่งกึบว่ะ
อื้อ
เออ
อุ้ย อื้อ อื้อ
โอ้โห เจลปี้เหรอ
เฮ้ยได้อยู่
ซื้อปะล่ะขาย ซื้อไหมได้อยู่ซื้อป่ะคุณซื้อไหมไม่ไอคนที่บอกว่าดีอยู่นี่เอาไหมยังไง
เฮ้ย
เอาไงตัวติ๊ก
ไม่เอา
ไอสัตว์
อ้าวเมื่อกี้บอกดีอยู่ไหมเหรอ
ดีอยู่แต่กูไม่เอา คือไร
จานเปิด damage ด้านล่างโชว์ดิ
สามมัน
33
ต้องแมนน้ำเบ็ดไหมแมนน้ำเบ็ดด้วยกัน
อืม
35 36 35 36
36 อืม
อ๋อโทษกูยังไม่ใส่เฮียเลยกูทำอะไรของกูเนี่ย กูทำอะไรอยู่วะเนี่ย
<laughs>
อ่ะใส่ละเมื่อกี้ใส่เอจิอ่ะ37
37 38
36 3
6 7บัฟแรงหมดปะเนี่ย
ส่วนมาก 37ส่วนมาก37
35 37
37 ครึ่งครึ่ง
แป๊บนึง แป๊บ
ก็แรงขึ้นนิดนึง
อยากมีไว้บูเต็มคลังแบบนี้บ้างจัง
7 โอ้โห
<laughs>
เดี๋ยวก็หมดแล้วตอนแรกมี 7-8 พันนุ่น ปึ๊บปึ๊บ
อยากให้ฟูเหยียนมีบูแบบนี้บ้างจัง
35 36 35 36
โอ้แรงกว่า
เบากว่า
แรงกว่า
37
แรงกว่าเห็นได้ชัด
เฮียแต่มันเบากว่านิดเดียวเองว่ะ
อืม แบบเดิมดีกว่าดิ
ไม่มันใช้กับอาชีพเป็นพวกนุนได้อะ
อืม
พวกคิริได้อยู่ยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้ว ถือว่า ได้อยู่ไหม
มีภาพมีภาพมีภาพ
36 37 36 37 36 37เฮียแต่เปิดได้แต่เฮียชาโดเฮียนั่นโคตรเฮียเลย